สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .2 ที่น่ารักทุกคนนะคะ เจอกับครูเบนอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ เปิดแบบฝึกหัดเลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดแบบฝึกหัดในหน้าที่ 173 ค่ะในหน้าที่ 173 นะคะ เป็นการคูณจำนวน 1 หลัก กับ 10 20 30 จนไปถึง 90 นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะวิธีการคูณนะคะว่าเขาคูณยังไงนะคะ นะคะ เดี๋ยวครูเบนจะทำตัวอย่างให้ดู 1 ข้อนะคะ เดี๋ยวครูเบนจะทำในข้อที่ 6 นะคะ ข้อที่ 6 ของเรานะคะ อะไรคูณอะไรคะ5คูณ6นะคะ แล้วก็ อะไรคูณกับอะไรอีกคะ5คูณด้วย 60เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคูณนะคะ วิธีการหาคำตอบนะคะ เราจะใช้สูตรคูณแม่ 5 ก็ได้นะคะ หรือแม่ 6 ก็ได้นะคะ ใช้สูตรคูณนะคะที่เราถนัด ครูเบนใช้แม่ 5 ก็แล้วกันนะคะ วันนี้นะคะครูเบน นะคะจะท่องนะคะ โดยไม่ดูตารางการคูณนะคะ5คูณ6ครูเบนจะท่องไม่ 5 นะคะ5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 เท่าไหร่คะ5 6 30 นะคะก็ใส่ คำตอบลงไปนะคะ ได้ 30ต่อไปค่ะ ให้นักเรียนมาดูข้างล่างนะคะ วิธีการคูณนะคะ ให้นักเรียนเอา 5 ค่ะ เอา 5 คูณกับ ตัวหลังก่อนนะคะ หรือคูณหลักหน่วยก่อนนั่นเองนะคะ เอา 5 คูณกับ 0 ก่อน 5 คูณ 0 ได้เท่าไหร่คะ คุณสมบัติของ การคูณ ไม่ว่าจำนวนอะไรนะคะ คูณด้วย 0 จะได้ 0 เสมอนะคะ เราคูณกับตัวหลังเราก็ต้องตั้งไว้ข้างหลังนะคะต่อไป 5 คูณกับอะไรต่อคะ5คูณกับ 6 นะคะ ได้เท่าไหร่คะ5คูณ6เมื่อกี้เราคูณแล้วข้างบนได้เท่าไหร่คะ6 5 30 นะคะ หรือ5คูณ6ได้ 30 ใส่ไปเลยค่ะ 30แบบนี้นะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะที่ครูเบนทำให้นักเรียนดูนะคะ นะคะต่อไปนะคะให้นักเรียนนะคะ เปิดแบบฝึกหัดในหน้าที่ 174 นะคะ ต่อจากในหน้าที่ 173 เมื่อกี้เลยนะคะ เดี๋ยวครูเบนจะทำตัวอย่างให้ดูอีกหนึ่งข้อนะคะ ก็คือในข้อที่ 10 ค่ะในข้อที่ 10 นะคะ อะไรคูณอะไรคะ4คูณ9หรือ9คูณ4เราจะใช้สูตรคูณแม่ 4 ก็ได้นะคะ หรือแม่ 9 ก็ได้นะคะคำตอบก็ได้เท่ากันนะคะ เดี๋ยวครูเบนจะใช้สูตรคูณแม่ 9 ก็แล้วกันนะคะ ในการหาคำตอบ โดยครูเบนจะท่องนะคะ เดี๋ยวท่องตามครูเบนเลยนะคะ9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 เท่าไหร่คะ9 4 36 นะคะ9คูณ4ได้ 36 นะคะ หรือ4คูณ9ก็ได้ 36 เหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ เมื่อเราคูณบรรทัดบนเสร็จต่อไปเรามาดูบรรทัดล่าง บรรทัดล่างของเราอะไรคูณอะไรคะ40คูณ9ใช่ไหมคะอันดับแรกนะคะ เอา 9 ไปคูณหลัก หน่วยก่อนนะคะเอา 9 ไปคูณ 0 ก่อนเหมือนกับข้อที่เมื่อกี้ครูเบนสอนเลยนะคะ เอา 9 คูณ 0 ได้เท่าไหร่คะ9คูณ 0 ได้ 0นะคะ เราคูณตัวหลัง เราก็ตั้งไว้ข้างหลัง ต่อไปเรา 9 คูณอะไรต่อคะ9คูณ4 9 4 เท่าไหร่คะเมื่อกี้ครูเบนท่องให้ฟังแล้ว9 4 เท่าไหร่คะ9 4 36ดังนั้น 40คูณ9เท่ากับ360นะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะ ที่ครูเบนทำให้ดูนะคะ ในหน้าที่ 174 นะคะ ส่วนข้อที่เหลือนะคะครูเบนให้นักเรียนทำเองนะคะ ส่วนนักเรียนคนไหนนะคะ ที่ยังไม่คล่องสูตรคูณนะคะ ก็สามารถนะคะ ดูใน หลังสมุดได้นะคะ ดูสูตรคูณในหลังสมุดได้เลยนะคะ แต่ให้นักเรียนนะคะ หัดท่องไปด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปให้นักเรียนนะคะ เปิดแบบฝึกหัดในหน้าที่ 175 ค่ะ ในหน้าที่ 175 นะคะ มันเป็นโจทย์ปัญหา แต่ตัวเลขนะคะมันมากขึ้นนะคะ เรามาดูข้อที่ 1 ค่ะ ข้อที่ 1 แก้วตา เก็บเงินใส่กระปุกออมสินวันละ 10 บาท เมื่อครบ 5 วัน แก้วตามีเงินในกระปุกออมสินทั้งหมด เอาอะไรคะ เอา 10 คูณด้วย 5 นั่นเองนะคะ เมื่อเราเขียนประโยคสัญลักษณ์แบบนี้เสร็จแล้วต่อไปเรามาหาคำตอบได้เลยค่ะต่อไป5คูณอะไรคะ5คูณ0ใช่ไหมคะ5คูณ0ได้เท่าไหร่คะคุณสมบัติของการคูณไม่ว่าจำนวนอะไรคูณด้วย0จะได้0เสมอนะคะเห็นไหมคะเราคูณตัวหลังเราก็ตั้งไว้ข้างหลังต่อไป5คูณอะไรคะ5คูณ1 5 1เราใช้สูตรคูณแม่อะไรดีคะแม่5นะคะ5 1 5ดังนั้นนะคะแก้วตามีเงินในกระปุกออมสินทั้งหมด50 บาทนะคะนี่คือตัวอย่างนะคะ นะคะงานนะคะที่นักเรียนต้องส่งครูเบนวันนี้นะคะมี3หน้าด้วยกันค่ะก็คือในหน้าที่173ในหน้าที่174นะคะแล้วก็ในหน้าที่175นะคะมี3หน้าด้วยกันนะคะแล้วก็พร้อมวิดีโอการท่องสูตรคูณนะคะแม่4นะคะวันนี้นะคะครูเบนจะให้นักเรียนอัดคลิปการท่องสูตรคูณแม่4พร้อมทั้งส่งแบบฝึกหัด3หน้าด้วยนะคะใครที่ยังไม่ส่งการท่องสูตรคูณแม่3นะคะหรือแม่2ด้วยนะคะที่ยังไม่ท่องก็ท่องส่งมาย้อนหลังได้นะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ